ฐปณีย์เผยได้รับหมายเรียกเป็นพยานคดีหุ้น itv ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ฐปณีย์ เอียดศรีไชยผู้สื่อข่าวชื่อดัง เผย สน.ทุ่งสองห้อง ส่งหมายเรียกเป็นพยานคดีหุ้น itv วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ จากกรณีที่ฐปณีย์ เอียดศรีไชย ผู้สื่อข่าวรายการข่าวสามมิติ และอดีตคนข่าว itv ได้ออกมาเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้น itv ไม่ตรงกับเอกสารที่บันทึกการประชุม ซึ่งการประชุมผู้ถือหุ้น itv ดังกล่าว จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล หยุดปฏิบัติหน้าที่สส กรณีการถือครองหุ้นบริษัท itv จำกัดมหาชน และในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ได้มีมติไม่รับโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ในการประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง ตามที่ปรากฏเป็นข่าวล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แยมฐปณีย์ เอียดศรีไชย ผู้สื่อข่าวชื่อดัง และอดีตคนข่าว itv ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกหก มีหมายเรียกจากสน.ทุ่งสองห้อง ให้ฐปณีย์ไปเป็นพยานคดีหุ้น itv เตรียมพบกับคดีหุ้น itv อี พี สอง